โอ้ เนี่ย แอร์อะไรเองซูมไม่ขี้เกียจซูม มันก็อยู่ได้ทุกวันนี้ก็อยู่หมดจก็อยู่ แรงหวี เยอะนะ เฮ้ย ปิดเป็นตัวแอลไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ้าแดงเลยเมื่อกี้ เออ
เย็นไหมเปล่าวะ
เฮ้ยนี่แรงดี
ออกกำลังดี
นี่ตอนนั้นที่จะไปอยู่ที่เขาหิมาลัยก็ประมาณนี้เลย
ไปตามหาพระถังซัมจั๋งเหมือนเนี่ยเย้
เฮ้ยทำไมแค่จากหน้ามาในนี้วะ
หนาว
อุ้ยห้องนี้ผ้าปูสีชมพูอ่ะเนี่ยโอ้
เออเนี่ย
ห้องผมเป็น
เออ มันจะคิดว่าไอ้เอ็กเดี๋ยวแม่งเหนื่อยมันก็เลิกไปเองหารู้ไหมเอ็กมีความทนสูงเป็นชั่วโมงอ่ะเอ็กอยู่อย่างนี้ไม่ได้ชั่วโมง ถ้าเกิดอาวิดีโอแล้วเป็นชั่วโมงอ่ะมันสองชั่วโมงวันนี้ก็ทำได้
เอ็งว่าลองแกล้งยามันคือจะตื่นไหม
นี่ถ้าเกิดเราเปิดผ้าปูที่นอนนะแล้วแล้วแล้วส่งเขาผ้าปูนะโคตรหนาวเลยอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดู นี่วางงี้วางงี้ อ่าวางงี้อ่าเนี่ยแล้วยกผ้าปูที่นอนอย่างงี้เห็นไหม มันจะไปเย็นข้างล่างไงมันเย็นที่ตัวมัน เห็นไหม เออ เออดูดีเห็นปะ เออเฮ้ยทำไมเป็นเป็นหัวเราะเยาะตลอดวะ เนี่ยมันจะเป็นที่ตัวมันมันจะคิดว่าเฮ้ยไอ้ไอ้เคียนมันก็เหนื่อยไอ้ตอง เอาใครเอาบีเหรอเอาทำไมบีหนาวแทนวะ เออมันเป็นมุกเดี๋ยวเดี๋ยวหาเอ้ยเพื่อเอ็กมึงแกล้งทำไมวะเฮ้ยเราเราไม่แกล้งกัน เอาไอ้เคียเป็นไม่ได้ ได้เออ อืมวางข้างบนแทนดีกว่า มันจะได้ตรงตรงตัวเลย เฮ้ย บีไอ้เบนไม่หัวเราะเยาะเพื่อนอะ อะไร
คือกองที่แข็งแล้วอ่ะ
มันฟ้อมมันมันชอบ มันบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรื่องอากาศหนาวอากาศร้อนเอาอากาศหนาวดีกว่า เนี่ยเนี่ย ไม่รู้เห็นไหมไม่รู้ช่อง เออ เห็นไหม
จริงเอ็กต้องนอนก่อนนะเนี่ยเขาอยู่ถึงจะหลับได้
ไอ้ดูดู จิกขาแล้ว มันจิกตีนแล้ว อ๋อปวดท้องไงจิกตีนปวดท้อง เออ ต่อมามาเพิ่มก็เงี้ยเงี้ย
เลย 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 ไอ้เหี้ยตายดีได้ปะ
แค่นั้นอ่ะมึงต้องฝึกอดทนไว้มึงจะไปไอ้นี่ไหมเหรอตามรอยไอ้หิมาลัยอ่ะ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยพอแล้ว
อ่ะแล้วบอกครัวเย็นๆ ไอ้มึงมึงมาหมอนใส่พี่เป็นทำไมเนี่ย
หมอนมึงอ่ะ
มาหมอนกูเหรอไอ้กูไม่ใช้หมอนกูไม่ชอบนอนหมอน
โอเค พอแล้วไอ้แอร์กูดาว
กูจะนอนนะ อ่าไม่ให้นอนอีกอ่ะ
ไอ้กองอะเสื้อมันนี่มันมันคืนกับ
มันก็มันมันมันเตรียมไว้แล้วมันรู้อยู่แล้ว
เสื้อเสื้อกับผ้าห่มมันเนี่ย
แล้วผ้ากูกี่ผืนเนี่ย อะไรของกูเนี่ย
อืมดูดีนะ มึงทำให้นี่เหมือนพยานอนนิ่งๆเห็นปะ คือเขาง่วงมากแล้วเขาไม่
มึงเอาไปจ่อเลย
จอไม่ได้นี่มันไม่ถึงหมดแล้วสุด
ลองลอง ดูลองดู อยากรู้อยากรู้ว่าเขาจะหนาวตรงไหน
อะไรเอาครับ โอ้ท่านี้ดูขาสั่นเลย หน้าไม่รู้แต่ขาสั่นอยู่เราเห็นอยู่ ฝึกไว้แอร์อะไรแอร์สิบแปดเอง นี่นะครับเริ่มเริ่มเริ่มแบบเริ่มรู้
เริ่มปรับตัว
เห็นไหม
เริ่มเริ่มตั้งแต่มึงจะเลิกแล้ว
ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเอาเอานี่มาแล้ว ตอนนี้เขาเปิดประตูอยู่ก็เลยดูร้อนไง ตอนนี้ไม่ให้พวกมึงหนาวเฮ้ยเฮ้ยครับสบายขึ้นแล้วเห็นแล้วปรับตัวได้แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดภาวะโลกร้อนมึงปรับตัวได้ไหม
จังหวะจังหวะทางนี้
นี่ขาสั่นแล้วรู้แล้วเนี่ยกูไปเก็บแล้ว
พักนี้เราไปนอนดีกว่า
กูกูกูนอนแล้ว สี่ทีแล้ว
ให้เขาเล่นกันไป
เออ
ยังมันยังไม่จบหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะละแมหายนะ
เออไม่เอากระแมเข้าห้องไป
เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาหมากิน เก็บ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  เก็บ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 
บอกเรียนภาษาดีแล้วหมดแล้ว
อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ
หนาวกี่โมง
ขนม
หนาวตรงไหนวะไอ้เหี้ย หนาวตรงไหน
ขนมพยา
เฮ้ยไอ้เหี้ยป่วยเนี่ย
มันเอาไว้นี่เนาะ
เออว่างั้นแหละเออ
แม่ขนมพยาไปเลย
เออ โอ้โหดูแกซื้อขนม โอ้
เขา
ตาแมวดำเงี้ย
จะไปเปิดในแถวบ้าน
ไอ้ครับคิดว่าปิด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 บ้านมา
นี่นะนี่นะเอาไว้นี่นะ
ครับปิดบ้านมาครับ เดี๋ยวนะ เราแล้วพัดลมเก็บไหนเก็บในห้องเดี๋ยวเก็บ
ต้องให้เขาไว้
เอาเขาเอา
ไว้ข้างนอกเขาไม่ขายเราของรีสอร์ทเขา
เอา เอาเหรอ
เก็บด้วยนะ
เอาเก็บเลยเก็บเลย เอา ปิดบ้านไงวะ อืม
ไม่เก็บ
เอาเสื้อแขวนอยู่โอ้ ปิดครึ่งเดียวพอ อืม เออ โอเค วางนอกเลยเหรอพัดลมอ่ะ
เออนี่แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่